สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ ก่อนหน้านี้ได้มีคอมเมนต์หนึ่งอยากจะเห็นท่าโจมตีที่แรงที่สุดของแต่ละธาตุและมันก็ได้ไปสะกิดต่อมใจเราให้อยากทำขึ้นมา จนได้มาเป็นคลิปนี้ ซึ่งพวกเรา Watchin What ก็ได้ไปรวบรวมท่าโจมตีที่มีพลังรุนแรงที่สุดในแต่ละธาตุมาให้ทุกท่านครบทั้ง สิบแปด ธาตุโดยเราจะไม่นับรวมพวกท่า C Move หรือ G Max Move นะครับจะนับแค่ท่าโจมตีธรรมดาทั่วไปเท่านั้น และเราจะอิงข้อมูลจากในเจนที่ เก้า เป็นหลักถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราไปดูท่าโจมตีสุดแรงสำหรับธาตุแรกกันได้เลยครับธาตุที่ หนึ่ง normal ธาตุปกติท่าโจมตีที่รุนแรงที่สุดของธาตุปกติ เป็นท่าโจมตีทางด้านกายภาพ นั่นก็คือ explosion เป็นท่าโจมตีที่เปิดตัวในเจนที่ หนึ่ง ก็ตรงตามชื่อเลยครับ explosion คือการระเบิด ท่านี้ก็จะเป็นการพลีชีพระเบิดตัวเองม่องแท่ง และสร้างความเสียหายให้ทุกสิ่งรอบข้างอย่างรุนแรง โดยจะมีพลังทำลายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด โปเกมอนที่จะใช้ท่านี้ได้ ส่วนมากก็จะมีแต่พวกตัวกลมๆทั้งนั้น อย่างเช่นโกโรเนีย มารุไม ปอเลโทส เป็นต้น ท่าที่ สอง Fighting ท่าต่อสู้ ท่าที่มีพลังโจมตีรุนแรงที่สุดของท่านี้ก็คือ Focus Punch มีมาครั้งแรกในเจนที่ สาม เป็นท่าโจมตีกายภาพ มีความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ยี่สิบ ครั้งเพิ่มได้สูงสุด สามสิบสอง จะเป็นการตั้งสมาธิก่อนจะออกหมัด แต่ถ้าโดนโจมตีในระหว่างที่กำลังตั้งสมาธิอยู่ ก็จะไม่สามารถใช้ท่านี้ได้ โปเกมอนที่จะใช้ท่านี้ได้ ส่วนมากก็จะมีหมัดที่ใช้ต่อยแหละครับ อย่างเช่น บาเรียส สวามูล่า โกลู เป็นต้น แต่ความจริงแล้วก็ยังมีอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่มีพลังความแรงเทียบเท่ากับท่า Focus Punch นั่นก็คือ Meteor Assault ท่าโจมตีในเจนที่ แปด เป็นท่าโจมตีกายภาพ ความแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด ซึ่งท่านี้เป็นท่าประจำตัวของเนงิกาไนท์เท่านั้น ไม่มีโปเกมอนตัวอื่นที่ใช้ท่านี้ได้เลย ท่าที่ สาม Flying ธาตุบิน ท่าโจมตีที่แรงที่สุดของธาตุนี้ จะเป็นท่าที่เปิดตัวในเจนที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Sky Attack เป็นท่าโจมตีกายภาพอีกแล้ว มาถึงท่าที่ สาม ยังคงเป็นท่าโจมตีกายภาพล้วนๆ ซึ่งท่า Sky Attack จะเป็นการบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อรอโอกาสโจมตี และมีโอกาสที่จะติด Critical Hit และทำให้เป้าหมายเกิดอาการชะงักหลังโดนโจมตีได้อีกด้วย ความรุนแรงของท่านี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด โปเกมอนที่จะใช้ท่านี้ได้ ส่วนมากก็จะต้องเป็นพวกที่มีปีกนั่นแหละครับ อย่างเช่น โยรุโนสกุ จูไนเปอร์ ฮาโทโบ เป็นต้น ท่าที่ สี่ Poison ธาตุพิษ ท่าโจมตีที่แรงที่สุดของธาตุพิษก็คือ Belch เป็นท่าโจมตีเวทที่เปิดตัวในเจนที่ หก มีพลังความรุนแรงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ สิบ ครั้งเพิ่มได้สูงสุด สิบหก ซึ่งท่า Belch จะเป็นการพ่นพิษใส่เป้าหมาย แต่จะต้องกินเบอร์รี่ที่ถืออยู่เพื่อใช้ท่านี้ โปเกมอนที่ใช้ท่านี้ได้ก็จะมี มารุโนม อาคูจิคิง อาบ็อก เป็นต้น และนอกจากท่าตีเวทแล้ว ยังมีท่าโจมตีกายภาพที่แรงเท่ากันด้วยนะครับ นั่นก็คือ Gunk Shot เป็นท่าที่เปิดตัวในเจนที่ สี่ มีความแรง หนึ่งร้อยยี่สิบ ความแม่นยำ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด ท่า Gunk Shot เป็นการโจมตีโดยการยิงขยะสกปรกใส่เป้าหมาย และอาจจะทำให้เป้าหมายติดพิษหลังโดนโจมตีด้วย โปเกมอนที่จะใช้ท่านี้ได้ก็จะมีดัตลาส โบโลลม โอคุตัน เป็นต้น ท่าที่ห้า Ground ธาตุดิน ท่าโจมตีสุดแรงแซงทางโค้งของธาตุดิน จะมีเท่ากันอยู่สองท่า และทั้งสองท่าก็เป็นท่าโจมตีกายภาพเหมือนกันด้วย โดยท่าแรกก็คือ Headlong Rush เปิดตัวในเจนที่ แปด ในภาค Legend Arceus เป็นการใช้ร่างกายทั้งตัว พุ่งเข้าใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง และจะลดค่าพลังป้องกันทั้งสองด้านของเป้าหมายอย่างละหนึ่งระดับอีกด้วย ซึ่งท่านี้มีพลังความรุนแรงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด โปเกมอนที่จะใช้ท่านี้ได้สำหรับตัวที่มีในเจนที่ แปด และ เก้า ก็จะมีแต่พวกใหญ่ หนา ถึก ทนกันทั้งนั้น เช่น ไดโดโทส กาจิกุมะ อิไดนากิบะ เป็นต้น ส่วนท่าโจมตีอีกท่าหนึ่งที่มีพลังความรุนแรงเท่ากับ Headlong Rush นั่นก็คือ Precipice Blade เป็นท่าโจมตีกายภาพ เปิดตัวในเจนที่ หก แต่จะมีเฉพาะในภาค Omega Ruby และ Alpha Sapphire เป็นต้นไปนะครับ ในภาค X and Y จะไม่มีท่านี้ และแน่นอนว่าความรุนแรงของท่านี้เท่ากันกับ Headlong Rush อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ และความแม่นยำของท่านี้จะเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ สิบ ครั้งเพิ่มได้สูงสุด สิบหก โดยจะเป็นการโจมตีฝ่ายตรงข้ามด้วยพลังแห่งผืนแผ่นดิน ใช้ความแหลมคมจากหินเชือดเฉือนราวกับใบมีด ซึ่งท่า Precipice Blade เป็นท่าเฉพาะตัวของกราดอน เทพหลักแห่งเจนที่ สาม เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีมอนตัวไหนที่ใช้ท่านี้ได้เลย ท่าที่หก Rock ธาตุหิน และนี่ก็เป็นอีกท่าที่มีท่าโจมตีที่แรงที่สุดเท่ากันสองท่า และทั้งสองท่าก็เป็นท่าโจมตีกายภาพเหมือนกันด้วย โดยท่าแรกจะเป็น Head Smash เป็นท่าโจมตีที่เปิดตัวในเจนที่ สี่ มีความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแม่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด ซึ่งท่าโจมตีนี้จะเป็นการใช้หัวพุ่งเข้าไปโขกศัตรูอย่างเต็มแรง เป็นการโจมตีที่อันตราย จะทำให้มอนที่ใช้ท่านี้ได้รับความเสียหายครึ่งหนึ่งจากความเสียหายของอีกฝ่าย โดยมอนที่จะใช้ท่านี้ได้ น่าจะต้องเป็นมอนที่มีหัว เฮ้ยแล้วมอนตัวไหนไม่มีหัว เออไม่รู้ดิ นั่นแหละครับ มอนที่ใช้ท่านี้ได้ เช่น สึกไกดอส อุซกกี้ เอมบูโอ เป็นต้น ส่วนอีกท่าหนึ่งที่มีความรุนแรงเท่ากัน เป็นท่าตีกายภาพเหมือนกัน แถมยังเปิดตัวในเจนที่ สี่ เหมือนกันด้วย นั่นก็คือ Rock Wrecker เป็นการใช้ก้อนหินขนาดใหญ่โจมตีใส่เป้าหมาย และจะทำให้มอนที่ใช้ท่านี้ต้องชาร์จพลัง ขยับตัวไม่ได้ใน turn ถัดไป และถ้ามอนเป้าหมายมีความสามารถ Bulletproof ก็จะป้องกันท่านี้ได้ด้วย ซึ่งท่า Rock Wrecker มีความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด และถือว่าเป็นท่าโจมตีเฉพาะตัวของโดไซดอนในเจนที่ สี่ ด้วยนะครับ นอกจากโดไซดอนแล้วจะมีมอนอีกสองตัวที่จะใช้ท่านี้ได้ ซึ่งทั้งสองตัวเป็นมอนแห่งเจนที่ ห้า และเป็นร่างสายพัฒนากัน นั่นก็คืออิชิซึไมและร่างสองอิวาพาเลสนั่นเองท่าที่เจ็ด Bug ธาตุแมลง ท่าโจมตีสุดโหดของธาตุแมลงก็คือ Mega Horn เป็นท่าโจมตีกายภาพที่เปิดตัวในเจนที่ สอง มีพลังความแรง หนึ่งร้อยยี่สิบ ความแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ สิบ ครั้งเพิ่มได้สูงสุด สิบหก โดยจะเป็นการใช้เขาแหลมคมกระแทกใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง และถือว่าเป็นท่าเฉพาะตัวสำหรับมอนเจนสองอย่างเฮราครอส ถ้าเป็นเจนที่ สาม เป็นต้นไป ก็จะมีมอนตัวอื่นที่ใช้ท่านี้ได้แล้ว อย่างเช่นแอปโซ โดไซดอน เป็นต้น ท่าที่ แปด Ghost ธาตุผี ท่าโจมตีสุดแรงแกร่งสุดขั้วของธาตุผีจะมีเท่ากันอยู่ สอง ท่า โดยท่าแรกจะเป็นท่าโจมตีเวท ซึ่งก็คือ Astral Barrage เป็นท่าโจมตีที่เปิดตัวใน gen ที่ แปด มีความแรง หนึ่งร้อยยี่สิบ แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีโดนชัวร์ๆและใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด ซึ่งท่านี้จะเป็นการส่งผีตัวเล็กๆจำนวนมากออกไปโจมตีใส่ศัตรู และเป็นท่าเฉพาะตัวของมอนเทพอย่างบาลเดร็กซ์ร่างขี่ม้าดำเท่านั้น ไม่มีมอนตัวไหนที่ใช้ท่านี้ได้เลย ส่วนท่าโจมตีอีกท่าหนึ่งที่แรงเท่ากัน จะเป็นท่าโจมตีกายภาพนะครับ นั่นก็คือ Shadow Force เป็นท่าโจมตีเฉพาะตัวของกิราติน่ามอนเทพผีแห่ง gen ที่ สี่ ก็เป็นการเปิดตัวท่าโจมตีพร้อมมอนเลยล่ะครับ ส่วนความแรงของท่านี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด เหมือนท่าโจมตีที่เพิ่งกล่าวไป โดยท่า Shadow Force จะเป็นการหายวับไปในความมืด แล้วก็โผล่มาโจมตีใน turn ถัดไป ถึงแม้ว่าเป้าหมายจะป้องกันตัวเอง อย่างเช่นท่า Protect ก็ไม่สามารถหลบหลีกท่านี้ไปได้ หรือถ้าเป็นในภาค Legend Arceus ก็จะสามารถใช้ได้ใน turn เดียว แต่ความเร็วก็จะลดลง และทำให้ผู้ใช้เกิดอาการสับสน หลักๆ ก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับ แต่ขอแถมอีกนิด นอกจากกิราติน่าที่จะใช้ท่านี้ได้แล้ว ความจริงก็จะมีเทพผู้สร้างอย่างอาเซอุสที่จะมีท่านี้ได้จากอีเวนต์พิเศษเท่านั้น ถ้าตามปกติทั่วไปแล้ว ก็จะมีแค่กิราติน่าตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่จะใช้ท่า Shadow Force ได้ท่าที่ เก้า Steel ธาตุเหล็กและใยอาหาร ทนฟังหน่อยแล้วกันนะครับ พูดถึงธาตุเหล็กทีไรมันก็อยากจะเล่น แต่ท่าโจมตีแห่งเหล็กที่แรงที่สุดเพียงหนึ่งเดียว แบบที่ไม่นับท่า Z Move หรือ G-Max Move จะเป็นท่าโจมตีแห่งภาค Scarlet และ Violet ภาคล่าสุด นั่นก็คือ Gigaton Hammer เป็นท่าโจมตีเฉพาะตัวของเดคานุจัง ม่อนชมพูถือค้อนเบอเริ่มเทิมซึ่งมันก็จะแกว่งร่างกายไปรอบๆ แล้วโจมตีด้วยค้อนขนาดใหญ่ของมัน แน่นอนว่าฟาดด้วยค้อนต้องเป็นท่าโจมตีกายภาพอยู่แล้ว โดยจะมีความแรงสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีโดนชัวร์ๆและใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด ทั้งตีแรงและแม่นยำขนาดนี้ เกือบจะเป็นท่าที่โกงมากๆแล้วล่ะครับ แต่ยังดีที่มันโดน nerf ด้วยผลของเอฟเฟกต์ก็คือ จะไม่สามารถใช้ท่านี้ติดต่อกันได้ จะต้องเว้นไปใช้ท่าอื่นบ้าง หรือถ้าโจมตีล้มเหลวในครั้งแรก ก็จะสามารถใช้ต่อเนื่องได้ ท่าที่ สิบ Fire ธาตุไฟ และแล้วก็มาถึง หนึ่งใน สาม ของธาตุโปเกมอนเริ่มต้น แต่ท่าโจมตีที่แรงที่สุดนี้มอนเริ่มต้นก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นท่าเฉพาะตัวของโปเกมอนมายาแห่ง gen ที่ ห้า วิกทินี่ นั่นก็คือท่า V-Create ก็เปิดตัวพร้อมวิกทินี่นั่นแหละครับ ซึ่งท่านี้เป็นสุดยอดพลังไฟที่แรงซะยิ่งกว่าท่า G-Max Move ของไต่ไฟแห่ง gen ที่ แปด อย่างท่า G-Max Fireball ซะอีกนะครับ ซึ่งท่า V-Create เป็นท่าโจมตีกายภาพ มีความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แม่นยำ เก้าสิบห้า ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด โดยท่านี้จะเป็นการใช้เปลวไฟที่ร้อนแรงจากตัว V บนหน้าผากของวิกทินี่พุ่งเข้าไปใส่เป้าหมาย หลังจากใช้ท่านี้แล้วก็จะลดพลังป้องกันทั้งสองด้าน และความเร็วอย่างละหนึ่งระดับ แต่ถึงยังไงแล้วท่านี้มันก็เก่งเวอร์วังอลังการอยู่ดี และนอกจากมันจะเป็นท่าเฉพาะตัวของวิกทินี่แล้วมอนอีกตัวที่แอบใช้ได้ก็คือเรคควาซ่าแต่จะเป็นตัวที่ได้รับจากอีเวนต์พิเศษเท่านั้น ท่าที่ สิบเอ็ด Water ธาตุน้ำ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธาตุเริ่มต้น แต่จะมีท่าที่แรงเท่ากันอยู่ สองท่า และเป็นท่าที่เปิดตัวใน gen ที่ สาม เหมือนกัน แถมยังเป็นท่าตีเวทเหมือนกันอีกด้วย โดยท่าแรกก็จะเป็น Hydro Cannon เป็นการโจมตีด้วยระเบิดน้ำขนาดใหญ่ หลังจากใช้ท่านี้แล้ว ใน turn ถัดไปก็จะต้องชาร์จพลังขยับตัวไม่ได้ ก็น่าจะต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ เพราะมันมีความรุนแรงถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ เลยทีเดียว ความแม่นยำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด มอนที่จะใช้ท่านี้ได้ นอกจากมิวแล้ว ทุกตัวเป็นมอนเริ่มต้นธาตุน้ำหมดเลยครับ ไล่ตั้งแต่ gen ที่หนึ่งคาเม็กซ์ gen ที่สองโอได gen ที่สามลากูลัส gen ที่สี่เอ็มเพล gen ที่ห้าไดเกนคิ gen ที่หกเก็กโคงะ gen ที่เจ็ดอาชิเลน gen ที่แปดอินเทเลียน และ gen ที่เก้าอย่างเบนิบาลแต่มันก็ยังมีตัวที่มีท่านี้จากท่าพิเศษหนึ่งตัววานิโนโกะและอีเวนต์พิเศษสองตัวเซนิกาเมะและอาเซอุสนั่นเอง และอีกท่าโจมตีหนึ่งที่แรงเทียบเคียงกันมา นั่นก็คือ Water Spout ความแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด โดยท่านี้จะเป็นการพ่นน้ำใส่อีกฝ่าย เพื่อสร้างความเสียหาย ถ้ามอนที่ใช้ท่านี้มีเลือด เอช พี เต็มหลอด ท่านี้ก็จะมีพลังเต็มพิกัด แต่ถ้า เอช พี เหลือต่ำลงมาเมื่อไหร่ท่า Water Spout ก็จะยิ่งเบาลงไป มอนที่จะใช้ท่านี้ได้ ทุกตัวล้วนกลมๆพองๆกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าวาน gen สามเวลโกและร่างสองเวลโอ เทพหลัก gen สามไคโอกาปูรูริว และร่างสองโบรูนเจลครบตามนี้แหละครับ แต่มันก็จะมีการส่งต่อท่าโดยการ breed ไข่ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีเซนิกาเมะและเชฟโปโอสองตัวนี้ที่จะใช้ท่า Water Spout ได้ด้วยเช่นกัน ท่าที่ สิบสอง Grass ธาตุพืช ท่าสุดท้ายสำหรับสามธาตุมอนเริ่มต้น แต่ท่านี้ก็มีสองท่าโจมตีที่แรงเท่าๆกันอีกแล้ว โดยท่าโจมตีท่าแรกก็คือ Chloroblast เป็นท่าโจมตีเวทที่เปิดตัวใน gen ที่ แปด สำหรับภาค Legend Arceus เป็นท่าโจมตีเฉพาะตัวของมารุไมร่างฮิซุย ซึ่งท่านี้จะเป็นการปล่อยโคลอฟิลที่สะสมไว้ในร่างกาย ออกไปโจมตีใส่เป้าหมาย มีความรุนแรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แม่น เก้าสิบห้า ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด และด้วยความแรงของท่านี้แถมยังแม่นขนาดนี้ มันก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหน่อยล่ะครับ ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายให้มอนที่ใช้ท่านี้อย่างหนักหน่วง ถึงขนาดลดเลือด เอช พี ครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดเลยทีเดียวเชียว ส่วนอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่า Frenzy Plant เป็นท่าโจมตีเวทที่เปิดตัวใน gen ที่ สาม จะใช้รากไม้ขนาดใหญ่มหึมา ทุบเป้าหมายด้วยความรุนแรง โดยจะมีพลังทำลายสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด หลังจากใช้ท่านี้แล้วก็จะต้องพักชาร์จพลัง ไม่สามารถขยับตัวได้ใน turn ถัดไป และท่านี้เองก็เป็นท่าสำหรับมอนเริ่มต้นธาตุพืชนะครับ คล้ายๆกับท่า Hydro Cannon ในข้อก่อนหน้านี้ มอนที่จะใช้ท่านี้ได้นอกจากมิวแล้ว ก็จะมีทั้งมอนเริ่มต้น gen ที่หนึ่งฟุชิกิบานะ gen ที่สองเมกาเนียม gen ที่สามจูไค gen ที่สี่ไดโดทอส gen ที่ห้าจารูด้า gen ที่หกบริกาลอน gen เจ็ดจูไนเปอร์ gen แปดกอริลันดา และ gen ที่เก้ามัสคาเนีย แต่ก็จะมีมอนเริ่มต้นที่จะมีท่านี้ได้จากท่าพิเศษอย่างชิโคริต้า และจากอีเวนต์พิเศษอย่างฟุชิกิดาเนะเท่านี้แหละครับ ท่าที่ สิบสาม Electric ธาตุไฟฟ้า ท่าโจมตีธาตุไฟฟ้าที่แรงที่สุด จะเป็นท่าเฉพาะตัวของมอนเทพหลักแห่ง gen ที่ ห้า อย่างเซครอม เจ้ามังกรดำธาตุไฟฟ้า นั่นก็คือท่า Bolt Strike แน่นอนว่าต้องเปิดตัวใน gen ที่ ห้า พร้อมกับเซครอมนั่นแหละครับ ซึ่งท่า Bolt Strike เป็นท่าโจมตีกายภาพ มีพลังความแรง หนึ่งร้อยสามสิบ ความแม่น แปดสิบห้า ถ้าสังเกตดีๆ พวกท่าตีแรงแบบนี้ ส่วนมากก็จะใช้ได้แค่ ห้า ครั้งเท่านั้น และท่า Bolt Strike จะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าจำนวนมากที่ล้อมรอบตัว ปล่อยใส่เป้าหมาย มีโอกาส ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเกิดอาการชาหรือสถานะอัมพาตนอกจากเซคลอมแล้วยังมีมอนอีกตัวที่ใช้ท่านี้ได้จากอีเวนต์พิเศษนั่นก็คือมอนมายาแห่ง gen ที่ห้าวิกทีนี่นั่นเองท่าที่สิบสี่ Psychic ธาตุพลังจิตท่าโจมตีสุดแรงแห่งความจิตนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่เป็นท่าเฉพาะตัวของมอนเทพมาคราวนี้จะเป็นของเนครอสมาโปเกมอนปริซึมธาตุพลังจิตและเจ้านี่ก็เป็นถึงเทพหลักแห่ง gen ที่เจ็ดท่าโจมตีธาตุพลังจิตสุดแรงก็ต้องเปิดตัวใน gen ที่เจ็ดพร้อมมันนั่นก็คือท่า Prismatic Laser เป็นท่าโจมตีเวทโดยจะใช้พลังงานอันมหาศาลของปริซึมยิงเลเซอร์ใส่เป้าหมายมีพลังทำลายสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีโดนชัวร์ๆและใช้ได้ถึงสิบครั้งเพิ่มได้สูงสุดสิบหกแต่ถึงจะเห็นว่าทั้งแรงแม่นใช้ได้หลายครั้งแบบนี้มันก็มีข้อเสียด้วยนะครับหลังจากใช้ท่านี้แล้วจะต้องทำการชาร์จพลังทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้ใน turn ถัดไปท่าที่สิบห้า Ice ธาตุน้ำแข็งท่าที่แรงที่สุดของธาตุนี้จะมีอยู่สองท่าที่แรงเท่ากันและทั้งสองท่าต่างก็เป็นท่าเฉพาะตัวของมอนตัวเดียวกันอีกด้วยแค่ต่างฟอร์มกันเท่านั้นโดยตัวแรกก็จะเป็น Black Kyurem ท่าเฉพาะตัวของมันก็คือ Freeze Shock เป็นท่าโจมตีกายภาพความแรงหนึ่งร้อยสี่สิบแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ห้าครั้งเพิ่มได้สูงสุดแปดหลังจากเลือกใช้ท่านี้แล้ว Black Kyurem จะทำการรวบรวมแสงเยือกแข็งที่มีประจุไฟฟ้าและโจมตีใส่เป้าหมายด้วยความรุนแรงใน turn ถัดไปมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายจะติดสถานะชาหรืออัมพาตส่วนอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นของคิวเรมอีกร่างหนึ่งซึ่งก็คือ White Kyurem จะเป็นท่าโจมตีเวทที่มีชื่อว่า Ice Burn ความแรงหนึ่งร้อยสี่สิบแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ห้าครั้งเพิ่มได้สูงสุดแปดเหมือนกับท่าก่อนหน้านี้โดยท่า Ice Burn จะเป็นการสร้างอากาศที่เย็นจัดแล้วค่อยโจมตีใส่เป้าหมายใน turn ถัดไปมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายจะติดสถานะเผาไหม้ด้วยท่าที่สิบหก Dragon ธาตุมังกรไม่อยากจะพูดเลยแต่ก็ต้องพูดว่าและนี่ก็เป็นอีกธาตุที่มีท่าโจมตีแรงที่สุดเป็นท่าเฉพาะตัวของมอนเทพซึ่งเจ้ามอนเทพตัวนี้เป็นเทพหลักแห่ง gen ที่แปดมันก็คือมุเกนไดนาโปเกมอนมหึมาธาตุพิษมังกรและท่าโจมตีเฉพาะตัวของมันก็คือ Eternal Beam ท่าโจมตีแห่ง gen ที่แปดเป็นท่าโจมตีเวทมีพลังสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ห้าครั้งเพิ่มได้สูงสุดแปดโดยท่านี้เป็นท่าที่ทรงพลังที่สุดสำหรับมุเกนไดนาเลยล่ะครับก็ในเมื่อมันเป็นท่าที่มีความแรงขนาดนี้หลังจากใช้เสร็จแล้วก็ต้องหยุดนิ่งชาร์จพลังจะไม่สามารถขยับตัวได้ใน turn ถัดไปท่าที่สิบเจ็ด Dark ธาตุความมืดท่าโจมตีที่แรงที่สุดของธาตุนี้เป็นท่าเฉพาะตัวของมอนตัวเดียวแต่ว่ามอนตัวนั้นเป็นแค่เพียงมอนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่เหล่ามอนเทพเหมือนธาตุอื่นๆหลายๆธาตุแต่อย่างใดและเจ้ามอนตัวนี้ก็คือโมรุเปโกะโปเกมอนสองหน้าธาตุไฟฟ้าความมืดและท่าเฉพาะตัวหรือ Signature Move ของมันก็คือ Aura Wheel เป็นท่าโจมตีกายภาพที่เปิดตัวใน gen ที่แปดเช่นเดียวกับเจ้าโมรุเปโกะนั่นแหละครับซึ่งท่า Aura Wheel จะสร้างวงล้อพลังงานมาโจมตีใส่ศัตรูมีพลังความแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบความแม่นหนึ่งร้อยตีโดนแน่นอนและใช้ได้ถึงสิบครั้งเพิ่มได้สูงสุดสิบหกและท่า Aura Wheel นี้จะเปลี่ยนรูปแบบธาตุของท่าไปตามฟอร์มของเจ้าโมรุเปโกะถ้าเป็นฟอร์ม Full Belly Mode ร่างอิ่มท่า Aura Wheel ก็จะเป็นธาตุไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นฟอร์ม Hungry Mode หรือร่างหิวก็จะเป็นธาตุความมืดและหลังจากที่ใช้ท่านี้ด้วยพลังงานที่สะสมไว้ที่แก้มของเจ้าโมรุเปโกะจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับอีกด้วยตีแรงแถมยัง buff ความเร็วถึงแม้ว่าต้องเปลี่ยนธาตุไปมาแต่ก็ถือว่าเป็นท่าที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวท่าสุดท้ายท่าที่สิบ แปด Fairy ธาตุ Fairy ท่าโจมตีสุดแรงเพียงหนึ่งเดียวสำหรับมอนเพียงตัวเดียว ถ้าไม่นับเจ้าพวกเลียนแบบท่าอย่างหมาโดเบิลนั่นก็คือท่า Light of Rune เป็นท่าโจมตีเวท มีความแรงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ความแม่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ ห้า ครั้งเพิ่มได้สูงสุด แปด ท่านี้เป็นการดึงพลังของ Eternal Flower แล้วยิงลำแสงอันทรงพลังใส่ศัตรู และมอนที่ใช้ท่านี้ก็จะได้รับความเสียหายครึ่งหนึ่งที่อีกฝ่ายได้รับด้วย ก็สมแล้วที่ท่า Light of Rune มันแรงขนาดนี้ โดยมันเป็นท่าที่เปิดตัวใน gen ที่ หก แน่นอนว่าต้องเป็น gen เดียวกับมอนที่เป็นเจ้าของท่านี้ นั่นก็คือ Flyette โปเกมอนดอกไม้หนึ่งเดียวธาตุ Fairy แต่จะต้องเป็นฟอร์ม Eternal Flower ที่มีลายสีน้ำเงินถือดอกไม้แดงเท่านั้น ถึงจะใช้ท่านี้ได้ แต่จากในข้อมูลที่เราหามา Flyette ร่าง Eternal Flower ไม่มีปล่อยออกมาให้เราตามหาล่าจับกันนะครับแถมในอนิเมะก็ยังโผล่มาแค่ใน Pokemon Generations เท่านั้น ถ้าไม่แฮกท่า Light of Rune มาเล่นเอง ก็ไม่สามารถหาท่านี้มาใช้ได้ หรือถ้ามันมีข้อมูลอัปเดตล่าสุดมากกว่านี้ ว่ามันมีปล่อยออกมาแล้ว ถ้ามีใครรู้ข้อมูลก็พิมพ์บอกเราด้วยนะครับ เพื่อเราจะไปหามาเล่นบ้าง แต่ไหนๆก็เป็นท่าที่ไม่มีให้หามาใช้ ขอแอบบอกท่าแรงเป็นอันดับ สอง ไว้หน่อยก็แล้วกัน นั่นก็คือท่า Fleur Cannon เป็นท่าโจมตีเวทประเภท Fairy ความแรง หนึ่งร้อยสามสิบ และเป็นท่าเฉพาะตัวของมอนมายาแห่ง gen ที่ เจ็ด มาเกียนานั่นเอง แล้วแล้วก็ครบจบเพียงเท่านี้สำหรับท่าโจมตีที่แรงที่สุดของแต่ละชาติ ตอนแรกก็ว่าจะแยกแบ่งสอง part แล้วนะครับ แต่คิดอีกทีก็ไม่เป็นไร ไหนๆก็พากมาเพลินๆแล้ว ก็เลยยาวๆไปจนจบเลย และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ